ยังยังไม่เสร็จนะครับสักครู่จะเสร็จแล้ว อ่ะเสร็จแล้ว
กูสามคันแล้วว่ะ
<laughs>
โอแคนจัด
กูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
โอ้แคนจัด ของจริงว่ะข้าวเรา <laughs> อย่างปั่น <laughs>
โคตรมันเลย
ไอ้แต่แม่งจะ กลับแล้ว แล้ว ตามมาแล้วตามมาแล้ว เป็นหลุด เอ๊ะมันคิดว่าเล่นอุ้มเอ๋ออยู่อะ มาแล้วมาแล้วถังพันเลยไล่มามาแล้ว จะยิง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 
โคตรมันเลย น้ำมันจะหมดก่อนไหมนี่
เวลาถ้าเล่นเนี่ยมันจะหมดก่อนนะ พอแล้วปะ สนุกอยู่ไอ้เหี้ยข่าวขันเนี่ย
พอแล้วเดี๋ยวจะตรงยาวแล้ว ไม่ตามแล้วคันหนึ่ง น่าจะน่าจะเหนื่อยเหนื่อยจะตามไอ้เหี้ย
เสียเวลา แต่ขั้นเดียวไล่เคสอื่นเนี่ยบอก
โอ้ย โอ้ย
อุ้ยเรียบร้อย
โอ้ย
ไป ไปไป <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรมันเลยครับกบเนี่ย
เฮ้ยเหินเข่าโดนแรงป่าวะพี่
แรงแรงแรง
แรงเหรอ
แรงแรง
เชี่ยละ ยิงใส่ด้วยตอนลอย
ใช่ยิงยิงยิง
ปัด
ปัดล้อหลังปัดถ้าไอ้เนี่ยถ้าโดนยิงอ่ะ
อืม
ต้องรีบเย็นๆกล้า ซ้อมอุ้มเหมอ
โอ้ยปีนไม่ไหว
ไปไป ไอ้เหี้ยซ้อมซ้อมเล่นอุ้มเหมอ
อ๋อยเดี๋ยวไม่เอาส่งแล้วเนี่ย
เฮ้ยเอาวะเอาวะ
แล้วไอ้ต้องชนต้นไม้ชนที่อะไรไปเรื่อยเลยนะเว้ย
เออไม่เป็นไรกินของมาเลยกินของมาเลยกินได้ปะมันมีกินต้นลอย
แป๊บหนึ่ง
โอ้ยโดนแล้ว
เรียบร้อย ขับไม่ได้แล้วยางไม่มี
ไอ้เหี้ยเรียบร้อย อู้กี่ทีวะเนี่ยดีอ่ะออกมาห้าโมงพอดี
ไอ้ยยังไม่น่าวนกับมันเยอะเลยสัตว์
หลุดไปแล้วรอบหนึ่งนะจริงๆอ่ะ
ใช่ใช่
<laughs>
นี่ไงตรงนี้ไง เหินพลิกชีวิตไหมแถวเนี้ย
ใช่ วัดใจเวลาลงซ่อมเลย
ไม่ไหวหรอ
โอ้ยไม่ไหว ตรงได้ตรงได้ตรงได้ อู้หมดแล้ว เตรียมตัวโดนระเบิด ตำรวจจะบ้ามก้า ตำรวจจะบ้าม ตำรวจจะบ้ามแล้ว เหินขึ้นเขื่อนโชว์ไปที่
<laughs> ไล่บัมไล่บัมไล่บัม
เอาซุนตำรวจซุน
พี่มันปวดหัวปะ
มันมันเหนื่อยอะบอกเลย เหี้ยเจอก้าเนี่ยถ้าเป็นคนอื่นโดนจับไปแล้วไอ้เหี้ยแบบเนี้ย ไอ้หินแม่งแข็งว่ะ จมนะอย่าจมนะ ไปซ่อมแอบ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 ซ่อม แอบซ่อมแอบซ่อม
ที่ไหนดีพี่
แถวนี้ก็ตามอยู่อ่ะ
ไม่รู้
หลุดแล้ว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  ใจเย็นใจเย็นแล้วหลุดแล้วเนี่ยต่อต้องตรงนี้เลย ไอสัตว์ได้เตรียมใจแล้วเนี่ยไอสัตว์ เตรียมใจแล้วเนี่ย <laughs> ไอ้ของจริงว่ะก้า
เหี้ยโคตรมัน เออ
เตรียมใจแล้วเนี่ย